เมื่อก่อนนะไม่เคยดื่มแบรนด์เลย แต่เดี๋ยวนี้ดื่มทุกเช้า จับปลาได้เยอะเลยนะครับวันนี้
ไม่รู้ค่ายได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวผมช่วย
โอ้
ลุงดูนี่เร็ว เช้านี้ผมพามาดูร้านออนไลน์ส่งตรงจากทะเล
ปลาทะเลสดๆ ราคาไม่แพง อ้าวได้ได้จังหู
อีกหน่อยเดี๋ยวลุงก็เหมือนผม จากคนไม่เคยดื่ม แต่เดี๋ยวนี้ดื่มแบรนด์ทุกเช้า
โอเค พร้อมอ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอเล็กซ์ เรนเดลนะครับ เป็นนักแสดงของช่อง สาม แล้วก็เป็น ซี อี โอ ที่ อี อี ซี Thailand นะครับ อี อี ซี Thailand ก็คือบริษัทของเราเองที่เราร่วมก่อตั้งมาด้วยเนาะ แล้ววันนี้นะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยในหัวข้อ Passion สู่ Second Job ซึ่ง Second Job ของเราเนี่ยก็คือการมาเป็น ซี อี โอ ที่ อี อี ซี เนี่ยแหละ First Job ของเราก็คือการเป็นนักแสดง และการที่เรามาเป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นเจ้าของในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ทำให้เราได้มีประสบการณ์ในการเป็น entrepreneur นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าการเป็น entrepreneur เนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้าง เราจะมามาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองแท้ๆที่อาจจะถอดออกมาเป็นบทเรียนให้กับทุกคนในวันนี้ได้ครับ เริ่มแรกเลยอ่ะและ passion แรกของชีวิตของเราก็คือฟุตบอล เราเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ สี่ ขวบ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพี่ชาย แล้วเราก็เล่นละครตอนประมาณ เจ็ด ขวบ แล้วก็มาเล่นการแสดงมาตลอดเลย จนกระทั่งอายุประมาณ สิบหก passion ต่อมาก็คือเรื่องของการแสดงเราพยายามจะทำมันให้ดีที่สุด โดยที่มี drive เยอะแยะมากมาย มีตัวอย่างดีๆ ให้กับเราอยากที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการแสดง เราก็เลยตัดสินใจไปเรียน นิเทศศาสตร์ เพราะคิดว่าเบื้องหน้า ก็เยอะแล้วอยากจะทำเบื้องหลังบ้าง อยากจะเขียนบท อยากจะเป็นผู้กำกับ แต่พอเราเรียนไปสักพักเราก็มีหลาย ๆ อย่างที่มาบอกเราว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาและอาจจะยังไม่ใช่ตัวของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบื้องหน้าก็ดีอยู่แล้ว เบื้องหลังเนี่ยไม่อยากเปลี่ยนตัวเองเยอะเพื่อที่จะไปทำให้คนอื่นเขาชอบผลงานเราอะอยากจะถ่ายทอดในสิ่งที่เราอยากที่จะถ่ายทอดจริงๆ ซึ่งตลาดในบ้านเราอาจจะยังรับในสิ่งที่เราชอบไม่ค่อยได้ แล้วก็เลยหาอะไรใหม่ๆ และปกติเราเป็นคนที่ชอบธรรมชาติโดยโดยโดยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว แล้วก็มาช่วยงานในการทำกิจกรรมกับเด็กๆที่มีความต้องการพิเศษ มาช่วยเรื่องของการอนุรักษ์ช้าง แล้วก็มาทำรถพยาบาลช้าง แล้วก็มาก่อตั้งองค์กรที่ชื่อว่า อี อี ซี Thailand นะครับ แล้วมาเจอ passion ของเรา แล้วเราก็มารู้ว่า เอ๊ะ ทำยังไงถึงคนจะสามารถเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมได้ แล้วมีแรงมีความรู้มากเพียงพอที่จะไปปกป้องทรัพยากร และเราก็เห็นว่าทำงานกับเด็กแล้วมันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นทางอย่างจริง ๆ จังๆ และเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของเด็กหรือว่าสิ่งที่เขาทำซึ่งพอเรายิ่งทำเราก็ยิ่งมี drive ที่อยากที่จะพัฒนาให้มากขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าองค์กรของเราเป็น social enterprise ใช่ไหมครับ ถ้าบริษัทมันโตเนี่ย คนก็จะสามารถเรียนรู้ได้มากขึ้น คนเรียนรู้ได้มากขึ้น ก็จะสามารถปกป้องทรัพยากรของเราได้มากขึ้น คือคำว่า passion สำหรับตัวเราแล้วอ่ะ มันไม่ได้แค่อยู่ที่ความชอบ แต่มันที่มันอยู่ที่ความสบายใจในการทำงานด้วย อยู่ที่การได้รับ acceptance ของคนรอบข้างด้วยสำหรับเรานะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามาทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันคือ passion อะไรบางอย่างที่เราเห็นว่าเด็กๆ สามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ อันนี้เราเห็นด้วยตัวของเราเอง และพอเราเห็นตรงนั้นแล้วอ่ะเรายิ่งมี passion ที่อยากจะทำให้มันดีขึ้น พอ passion ตรงนั้นมันกลายมาเป็น drive drive ทำให้เราเราสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคอะไรต่างๆ ได้ drive ที่เราจะไปต่อ drive ที่จะไม่ยอมแพ้ แล้วก็ drive ที่จะประสบความสำเร็จในอะไรบางอย่างในชีวิตของเราด้วยเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าทางนี้มันจะทำให้เราอะไปสู่ตรงนั้นได้ และพอเรามีการวางแผนอย่างชัดเจนอะ motivation ก็จะตามมา เราจะรู้ว่า direction ของเราอะมันจะไปในทิศทางไหน และพอเราเอา drive กับ motivation ของเราไปเนี่ย ถ้าเราเราคิดแบบนี้ได้มันก็มันก็จะเอาชนะอะไรหลาย ๆ อย่างให้ไปถึงจุดที่เราอยากที่จะอยู่แล้ว แล้วมันอาจจะไม่ใช่วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ แต่มันอาจจะเป็น สิบ ปีหรือว่า ยี่สิบ ปีข้างหน้า แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะไปไม่ถึงตรงนั้นถ้าเกิดว่าเราเราค้นพบตรงนี้ของตัวเองไม่ได้ ซึ่งเอาเข้าจริง ๆ ในมุมมองของเราเนี่ย การหา passion ที่เจอจริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเดินทางไปทุกที่เพื่อจะไปหามันไม่ใช่ แต่เรารู้สึกว่า passion จะหาได้ง่ายขึ้น ถ้าเรามี foundation ที่ดีในชีวิตของเรา อย่างอย่างกีฬาเนี่ยมันทำให้เรารู้จักกับร่างกายของเราดีขึ้น เราจะขยับขยาย เราจะไปเล่นละครจะไปบทอะไรก็แล้ว แต่เราจัดการร่างกายของเราดีขึ้น เราก็จะรู้สึก comfortable กับสิ่งสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้น คราวนี้ passion ก็ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ได้ได้เร็วขึ้น ไม่ใช่ว่าจะไปคอยหาหวังว่าไอ้สิ่งที่เราพยายามค้นพบมาทั้งชีวิตมันจะมาหาเรา แต่เราสร้างตัวเราไปหามันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นวิธีที่เราจะเจอมันได้ได้เร็วขึ้น ซึ่งมันก็เลยมาเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงมาทำองค์กร อี อี ซี ทำไมเราถึงมาแนวด้านนี้ เพราะว่า motivation ของเราอะคือสร้างความยั่งยืนให้กับทรัพยากรของเรา และเราเชื่อว่า volunteer เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลง มันต้องเป็นงานของคนจริงๆอ่ะมันต้องมีมันต้องเอาเอาเอา business practice เอาความเป็น entrepreneur เข้ามาเกี่ยวข้องที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กร and therefore สร้างความยั่งยืนให้กับให้กับทรัพยากรของเรา ตอนที่ทำองค์กร อี อี ซี ครั้งแรกเลยเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ ไม่ได้คิดว่ามันจะปวดหัวขนาดนี้ แต่คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราไม่เคยทำงานออฟฟิศเลย เราไม่เคยบริหารคน เราไม่เคยรู้จักกับการจัดการต่างๆ นานาที่มันจะต้องต้องมีในการ ก่อตั้งองค์กร เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะเรียนรู้จากคนอื่นก็ดี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราเนี่ยคือการเรียนแบบ trial and error ก็คือการเรียนแบบลองผิดลองถูก ผิดวันนี้ไม่เป็นไร เราให้โอกาสตัวเองได้ แต่ว่าอย่าผิดในสิ่งที่เคยผิดมาก่อน ไม่งั้นมันแปลว่าเราอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเกิดว่าเราผิดรอบนี้เราเรียนรู้จากมัน แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาคนรอบข้างของเราในเวลาเดียวกัน แล้วทุกอย่างที่เราทำอะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบบัญชี ระบบการจัดการต่างๆ ทั้งค่ายทั้งทุกอย่างเลยอะ เรามีความคิดว่าเราต้องรู้จักมันก่อนที่เราจะสั่งงานได้ หรือว่าสอนคนได้ เราต้องทำมันเป็นก่อน อาจจะไม่ต้องเป็น expert อะไรขนาดนั้น แต่ต้องการที่จะเข้าใจมันให้ได้มากที่สุด ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วอยู่ๆเราอ่ะยกตัวอย่างเราเอาเงิน ซื้อคนมาทำให้เนี่ยหนึ่งเขาก็จะไม่มี direction ของเรากับสองเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกเขาได้ว่าเวลาเขาทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง หรือเราก็ไม่สามารถที่จะบริหาร section ของตรงตรงตรงนั้นได้ สิ่งที่ได้เรียนรู้ทั้งหมดหรือทุกอย่างที่เราจะพูดในวันนี้มันมาจากประสบการณ์ส่วนตัวทั้งนั้นเลย เราไม่ได้มีทฤษฎีไม่ได้ศึกษาจากตำราอะไรเลย แต่เราเรียนรู้จากประสบการณ์ล้วนๆของเรา และสิ่งหนึ่งที่เราเราได้เรียนรู้ในการเป็นคนบริหารเนี่ย mindset ของเราเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ mindset เนี่ยมันต้องมีพื้นฐานความคิดที่ดี นะครับวันนี้ก็เลยจะมาแชร์สิ่งที่เรามองว่ามันเป็นพื้นฐานความคิดที่ดีที่จะนำไปสู่ mindset ที่ดี อย่างเช่น เรื่องแรกเนี่ยเราจะพูดเรื่องของ sustainability พอเรามาทำเรื่องของ sustainability เราจะเอาหลักความคิดของ sustainability มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริหาร เรื่องของชีวิตส่วนตัว เรื่องของครอบครัว หรือเรื่องของการใช้ชีวิตคำว่า sustainability มาจากสองคำคือ sustain and ability หรือว่าความสามารถที่จะยั่งยืนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเราเนี่ยเราจะมองในแง่มุมของความยั่งยืนเป็นหลัก เราไม่จำเป็นที่จะต้องประสบความสำเร็จทันที แต่เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป้าหมายเนี่ยเราก็จะค่อยๆก้าวไปเพื่อให้ถึงตรงนั้นให้ได้ เพราะนี่คือความยั่งยืนให้แก่ตัวเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใช้ทางลัดในการตัดสินใจอะไรทั้งสิ้น เราต้องการที่จะใช้เวลาและสร้าง foundation สร้างรากฐานเพื่อความยั่งยืนตรงนั้น เรื่องที่สองนะครับก็อยากจะนำเสนอเรื่องของ ความสามารถในการบริหารคนหรือว่า people management นะครับ คือเราอะทำงานมาตั้งแต่เด็กเราเจอคนหลากหลายมากหลาย ๆ สังคม หลาย ๆ ศาสนา หลาย ๆ วิธีคิด หลาย ๆ รูปแบบมาก มันทำให้เราเข้าใจมนุษย์ได้มากขึ้น เราอะคิดว่าเราสามารถที่จะ sense ว่าคนคนหนึ่งอะเป็นคนแบบไหนได้ง่าย เพราะว่าเราเจอคนมาหลากหลายมาก และเราเองก็เข้าได้กับทุก ๆ สังคม และเนี่ยมันเป็น skill อย่างหนึ่งเพราะว่าต่อให้บริษัทหรือ Product ของคุณอ่ะมันจะ ดีที่สุดในโลกก็ตาม แต่ถ้าคุณบริหารคนไม่ได้ คุณไม่สามารถที่จะไปได้ ปัญหาอันดับหนึ่งในการบริหารสำหรับผมเนี่ยคือการบริหารคน ถ้าเราจะเป็น ซี อี โอ เป็น เอ็ม ดี เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องบริหารคนให้ถูก และที่สำคัญเลยอ่ะอย่าไปคิดว่าการเป็นเจ้าของหรือการเป็นผู้บริหารเนี่ยจะต้องฉลาดที่สุดในบริษัท เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเก่งไปทุกอย่าง และไม่มีใครที่จะประสบความสำเร็จคนเดียวได้ ผมเป็นคนเชื่อในเรื่องของทีมมากๆ แต่หน้าที่ของคุณคือบริหารคนฉลาดเหล่านี้ทำยังไงที่จะดึง potential ของแต่ละคนได้ออกมาให้ได้ดีที่สุด ข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของ resilience หรือก็หรือสร้างความยืดหยุ่น ให้กับตัวเราหรือความคิดของเรานะครับเอ่อ เราเนี่ยถูกปฏิเสธมาเยอะทั้งในเรื่องของเบื้องหน้าแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่ผมอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ผมกำลังจะเล่นละคร และผมคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะดังมาก คนรอบข้างบอกหมดเลยว่าคุณกำลังจะดังมาก เทียบกับผมว่าเป็นเหมือนพระเอกเบอร์หนึ่งในในในตอนนั้นเลยว่าเรากำลังจะไปเป็นแบบนั้น เราก็มีความ proud แล้วก็มั่นใจมาก แต่พอเราเล่นละครเรื่องนั้นออกไปแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เราโดนด่าแบบเละเทะเลย จากที่เราคิดว่าเราจะเป็นพระเอก เราจะต้องดัง เราจะต้องประสบความสำเร็จ เราเห็นพี่ๆที่หล่อๆเท่ๆ เราจะเป็นแบบนั้นให้ได้ ความคิดตรงนั้นอ่ะมันเฟลหมดเลย และเราก็เลยมานั่งคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงเราถึงจะอยู่รอดได้ เราต้องปรับเปลี่ยนต้องมี resilience ในความคิดของเรา แล้วเราก็เลยมานั่งวิเคราะห์แล้วก็คิดว่าเฮ้ย การเป็นคนที่หล่อที่สุด การเป็นคนที่ดังที่สุดอะปัจจัยต่างๆอะ มันไม่ได้อยู่ที่การตัดสินใจของเราเลย มันอยู่ที่ความคิดของคนอื่นล้วนๆเลย แต่ถ้าเราจะเอาดีทางด้านการแสดง มันคือการฝึกฝนตัวเองให้เป็นนักแสดงที่มีพื้นฐานการแสดงที่ดีมากๆเนี่ยเนี่ยเราควบคุมได้ เพราะฉะนั้นต่อให้เราจะอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเรามีฝีมือเราเชื่อว่ายังไงเราก็อยู่รอด เราก็เลยเอาดีทางด้านการแสดงนี้เลยว่าเราจะต้องเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จ จะดังไม่ดังอันนั้นช่างมันเถอะ เราเอาให้คนเนี่ย respect เราเชื่อมั่นในฝีมือการแสดงของเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขาจะบอกว่านักแสดงเนี่ยต้องเล่นได้ทุกบท ผมไม่เห็นด้วยกับคำนี้จริงๆ เพราะว่าไม่มีทางที่คุณจะเหมาะสมกับทุกๆงานกับทุกๆบทได้ คุณต้องเลือก บทที่คุณคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับมันได้ ไม่ใช่ว่าไปปรับเปลี่ยนตัวเองและไปฝืนทำอย่างเงี้ย การฝืนการสร้างความวิตกกังวลให้กับตัวเองเนี่ยประสิทธิภาพของคุณจะไม่ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ แต่การการการเล่นเยอะเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีในในแง่มุมของของประสบการณ์ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องเก่งในในในทุกๆอย่างที่เราทำ และด้วยความที่ อี อี ซี เป็นองค์กรที่มีรูปแบบใหม่ ไม่ค่อยมีใครทำค่าย หรือว่าทำองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมทางด้านนี้มันก็ยากมากที่จะเอา example ของที่อื่นเนี่ยมา imply เราก็ ใช้คำว่า hustle อ่ะคือลุยอ่ะคือบุกมันมาเลย มีโน้ตบุ๊กของเราพกไปทุกที่ แล้วก็ในโน้ตบุ๊กของเราก็มี Presentation ของ อี อี ซี ว่าใครจะมาทำงานกับเรา เรารู้แหละว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดี และจะต้องมี partner แน่นอน เราไปมันทุกที่เลยผมจำได้เลยว่ามีอยู่วันหนึ่งผมแบบเดินไปกินข้าวอยู่ที่ห้าง แล้วก็เดินผ่านเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปเจอ โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่อยู่ในห้าง เราเดินเข้าไปเลย ทั้งๆที่เราก็เป็นนักแสดงที่คนเขารู้จักเราอยู่แล้วนะ แต่เราเดินเข้าไปเลยแล้วก็ไปเปิดโน้ตบุ๊กไปเล่าให้เขาฟัง เราเรารู้สึกว่าเขาจะต้องชอบเราแน่นอน แต่จริงๆแล้วไม่ เราก็ถูกปฏิเสธกลับมา แล้วก็ทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีแรก จนมานั่งวิเคราะห์แบบเอ้ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่า Product ของคุณดีหรือเปล่าอย่างเดียว แต่ว่ามันอยู่ที่ว่า จังหวะของคุณอะมันดีหรือเปล่าเหมือนกัน เพราะนั้นการถูกปฏิเสธเนี่ยมันจะทำให้เราโตขึ้น มันจะทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้น มันจะทำให้เราเรียนรู้ว่า อะไรใช่อะไรกับไม่ใช่ แต่ถ้าเราเอาเรื่องของการปฏิเสธเราไม่ยอมรับมันเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มที่จะมีอีโก้แล้ว และอีโก้เนี่ยมันไปได้ไม่ไกลแน่นอน เชื่อผมเถอะ แต่ว่า ถ้าเราเอาบทเรียนเหล่านั้นอะมาพัฒนาตัวเองอะวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จแน่นอน หัวข้อที่ สี่ นะครับเป็นเรื่องของ planning หรือก็เรื่องของการวางแผน เราจะประสบความสำเร็จอะไรก็แล้ว แต่เราต้องมีการวางแผน มันไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายดายแน่นอน แต่การวางแผนเนี่ยก่อนที่เราจะวางแผนได้เนี่ยเราต้องมี objective ของเราให้ชัดเจนว่าเราเป้าหมายหรือสิ่งที่เราต้องการที่จะได้หรือผลลัพธ์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา identify objective ของเราได้เราจะเราก็ค่อยมานั่งวางแผนว่าเฮ้ยเราจะไปซ้ายเราจะไปขวาเราจะก้าวไปข้างหน้ายังไงให้มันไปถึง objective ตรงนั้น แต่ถ้าเราไม่มี objective อะการวางแผนของเรามันจะรวนไปหมดเลย เราจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะเราจะไปในทิศทางไหนดี แล้วมารู้อีกทีนึงทุกอย่างมันเป๋ แต่ถ้าเรามี objective เราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเค ไอสิ่งที่เราทำวันนี้ มัน align กับ objective ของเราหรือเปล่า และเราก็มาวางแผนในแต่ละวันในการตัดสินใจของเราเพื่อให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นการวางแผนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราจะบริหารน่ะ การ วาง time frame ต่างๆ การวาง deadline ต่างๆ การ time management หรือ people management หรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราต้องจัดการมันให้ได้ เราต้อง plan มันออกมาให้มัน เป็น ในรูปแบบของระบบให้ได้ ส่วนข้อที่ ห้า นะครับ เป็นเรื่องของ finance เรื่องของ finance เป็นสิ่งที่สำคัญมากในในชีวิตส่วนตัวแล้วก็ในเรื่องของการบริหารนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราจะบริหารเนี่ย ถ้าคุณไม่มีความรู้ทางด้านนี้มันจะมันจะยากมาก เราดูแลคนเยอะทั้งองค์กรของเราทั้ง ตัวของเราแล้วก็คนรอบข้างของเราด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นการบริหารเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ การบริหารแบบยั่งยืนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องต้องมีความคิดอยู่ตลอดเวลา ตอนที่ผมทำตอนแรกอะ่ะ ผมไม่มีความรู้เรื่องของภาษี ผมไม่มีความรู้เรื่องของพวกไอ้หักณที่จ่ายนู่นนี่นั่น เราผิดพลาดมาเยอะ เราโดนปรับมาเยอะ และเราก็เรียนรู้ว่าตรงนั้นว่า finance อะการทำเป็นระบบเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ผมทำมา ห้า ปีแล้ว finance ของผมอะเพิ่งที่จะเข้าที่เข้าทางได้เนี่ยสองสามเดือนที่ผ่านมานี้เอง จากที่ผมพยายามแล้วพยายามอีกเพิ่งมารู้สึกอุ่นใจก็ก็เนี่ย ผมคิดว่าคนหนึ่งจะมีตัวเลขเยอะได้เนี่ย ไม่ได้อยู่ที่รายได้อย่างเดียว แต่อยู่ที่รายจ่ายซะส่วนมาก คนจะคิดว่าแบบเฮ้ย อยากได้เงินเยอะๆอยากได้เงินเยอะๆแต่คุณควบคุมรายจ่ายของคุณแล้วหรือยัง คุณตัดสินใจรายจ่ายของคุณได้ดีแล้วหรือยัง กำไรของบริษัทคุณไม่ได้อยู่ที่ revenue หรอก มันอยู่ที่ cost ที่คุณคุณคุณจ่ายมันออกไปมากกว่า เพราะฉะนั้น การวางแผนการเงินของเราอ่ะมันคือการสร้างความยั่งยืนอะไร การตัดสินใจขององค์กรอ่ะต่อให้คุณจะชอบไม่ชอบหรือไม่เห็นด้วยอะไรก็แล้วแต่ คือมันต้องมีปัจจัยในเรื่องของ finance เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อย เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นการวางแผนเงิน การบริหารเงิน เราจะ invest ตรงไหน เราจะเก็บตรงไหน ตรงไหนคือสิ่งที่ spare ไว้ ตรงไหนคือการบริหารเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กร อย่างเช่น ในเรื่องของโควิดเนี่ยผมมองว่า ไม่มีนักบริหารคนไหน อยากที่จะ lay off พนักงาน หรืออยากที่จะพักงานพนักงาน ในในในยามวิกฤตแน่นอนนะครับ แต่ อี อี ซี ไม่ได้ไม่ได้ต้อง lay off แล้วแล้วก็ให้เงินเดือนทุกคนเต็ม เพราะว่าเรามีการวางแผนว่า เราจะบริหารเงินยังไง ถ้าเกิดว่าสมมติว่า อี อี ซี ไม่มีงาน หนึ่ง ปีเนี้ย อี อี ซี ยังอยู่รอด พนักงานยังอยู่รอด ยังยังมีเวลาในการคิดหรือปรับ direction ขององค์กรได้ ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อย เพราะว่ามันมันต้องเงินที่ได้มาก็จะไปอยู่ในกองทุนนี้อยู่ในกองทุนนี้ไม่สามารถที่จะไป invest หรือขยับขยายอะไรได้เลย แต่พอมันมีวิกฤตตกขึ้นมาแล้วจริงๆอ่ะเรารู้สึกดีใจแบบอ๋อ ขอบคุณมากที่เราร่วมกันตัดสินใจให้องค์กรของเรามันมีความยั่งยืนทาง finance แบบนี้ไม่งั้น ถ้าเราไม่ได้วางแผนอย่างนั้นนะผมไม่เชื่อว่า ผมไม่เชื่อว่า อี อี ซี จะอยู่รอดได้หลังจากโควิด ผมไม่คิดว่าเราจะ recover ได้จริงๆ ผมรู้ว่าหลายๆ คนต้องเจอกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ในฐานะเป็น entrepreneur คนหนึ่งอะสิ่งที่แย่ที่สุดที่ต้องเจอกันนะคือการต้อง lay off พนักงาน ผมคิดว่าไม่มีผู้บริหารคนไหน มีความสุขที่จะทำแบบนี้ได้ แจ็คมาเคยพูดประโยคหนึ่งซึ่งผมชอบมากๆ ก็คือคุณบริหารธุรกิจเนี่ย customer employee แล้วก็ค่อยเป็น shareholder ใน satisfaction ใช่ไหมครับ customer ต้อง happy ก่อนค่อยมา employee ค่อยมาพวกนักผู้บริหารทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการเป็นอยู่การดูแลของพนักงานมันเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาก ๆ ครับสำหรับ น้องๆหรือ เด็กๆ หรือนักเรียนทุกๆ คนนะครับที่มีความคิดอยากจะมีองค์กรของตัวเอง หรือทำอะไรที่เป็นของตัวเองสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำว่าช่วงเวลาตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดทำงานเอาให้หนักไปเลย เชื่อผมเหอะ เพราะว่าร่างกายของเรามันดีที่สุดนะตอนนี้ เรายังไหวอยู่เราทำให้มันสุดไปเลย ยิ่งสุดวันนี้เราจะยิ่งเหนื่อยน้อยในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นคุณทำไปเลย แล้วก็อย่าอย่าปิดกั้นตัวเองให้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ ๆ ผมเนี่ย เรียนนิเทศเสร็จปุ๊บมาเปิด อี อี ซี แล้วผมก็ไปเรียนที่มหิดลมาเรียนทางด้านสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลย สังคมศาสตร์สิ่งแวดล้อมแล้ว เอ่อเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับโลกของ conservation โลกของ sustainability ในอีกมิติหนึ่งในมุมที่มันกว้างขึ้น ไม่ใช่แค่การทำในกลุ่มเล็กๆ เพื่อที่เราจะเข้าใจว่าเป้าหมายของเรามันจะมันจะไปในทิศทางไหนได้บ้าง แต่เราเองก็อยากจะมีความรู้ เราไม่อยากจะเป็นนักแสดงที่เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ขององค์กรของเราอะเราอยากที่จะรู้จริง เราอยากที่จะบริหารมันได้จริง เพราะฉะนั้นการหาความรู้หรือว่าการเรียนรู้เนี่ยมันมันมันไม่สิ้นสุดจริงๆอะเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างแล้วว่าวันรุ่งขึ้นคุณจะตื่นขึ้นมาแล้วคุณจะมันจะมีอะไรมาบอกคุณว่าเฮ้ยเอาจริง ๆ แล้วคุณไม่รู้อะไรเลย นั่นแหละเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ย ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ และทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และที่สำคัญมากที่สุดอ่ะอย่าเพิ่งไปสนใจว่า how กับ when แต่สนใจคำว่า why คุณทำมันไปเพื่ออะไร ถ้าคุณหาตรงนี้เจอสิ่งอื่น ๆ มันก็จะตามมาครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ ก็ ฝากทุกคนนะครับ สู้ๆ แล้วก็ uh, the sky is the limit มันก็คุณไปถึงมันแน่นอนนะครับ ก็ตั้งใจวันนี้และวันข้างหน้าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ